คือไม่ได้ใช้น้ำตาลนะครับ เลยเหมาะกับผู้ที่เป็นเบาหวานความดันที่เป็นโรคฮิตของประเทศเราเนี่ยครับ ใช้ได้หมดนะครับ เพื่อเป็นอาการอะไรลดการอยากกาแฟครับ วันนี้อาจจะติดติดขัดขัดนะครับ เพราะว่า น่าจะกินโดนไอ้ตัวลำไยเข้าไปแน่ๆเลยอ่ะอืม เนี่ยต้องกินผลไม้กินอะไรต้องล้างด้วยนะครับผมโอ้โห น่าจะมีอะไรสักอย่างเนี่ยเพราะว่ามันแบบตึงไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเส้นแล้วก็คำพูดคำจาอะไรเงี้ยอืมมันแรงเหมือนกับว่าเอ่อมีสารพิษตกค้างอยู่ครับอืมนั่นแหละครับเพราะผมไม่ได้กินอะไรเลยกินไอ้ตัวนี้ตัวเดียวแล้วมันก็เลยเป็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วปวดสะบักปวดตามข้อต่างๆ อืมนั่นแหละครับผมถ้าจะทำลายกันทำลายไม่ได้หรอกครับ เพราะเรา เขาเรียกว่ามามาเหนือเมฆครับมันก็เลยทำลายเราได้ยากอยู่แล้ว <laughs> สวัสดีนะครับผมเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ครับกับรายการนะครับผม กิจกรรมทำไมต้องฟาดครับกับ เลือดไทยใจมีกันครับผู้ดำเนินรายการครับ